สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Monthicha Priaokrathok ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ ในชีวิตของคนเรานั้นอาจจะมีอาชีพหลายอาชีพที่ยิ่งใหญ่ แต่สำหรับดิฉันแล้ว พยาบาลคืออาชีพที่งดงามที่สุด เพราะไม่เพียงดูแลร่างกายของผู้ป่วย แต่ยังเยียวยาทั้งหัวใจในวันที่อ่อนแอ พยาบาลไม่ใช่เพียงลูกน้องของหมอ แต่เป็นทีมสำคัญที่ทำให้การรักษาผู้ป่วยนั้นมีประสิทธิภาพ อยู่เคียงข้างผู้ป่วยในทุกช่วงเวลา ทั้งวันที่เจ็บปวดและวันที่เริ่มมีรอยยิ้ม พยาบาลคือผู้ที่กล้าหาญเข้มแข็งอดทน และจิตใจดีต่อทุกๆคนที่เข้ามา เธอยิ้มแย้มและมีน้ำใจต่อผู้ป่วยเสมอ จนได้รับสมญานามว่า นางฟ้าของผู้ป่วย อาชีพนี้เต็มไปด้วยเกียรติ ศักดิ์ศรี และความเสียสละ เพราะต้องดูแลทั้งชีวิตและจิตใจของผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง แม้จะต้องเผชิญกับความวุ่นวาย ความเจ็บปวด และแรงกดดันรอบตัว แต่พยาบาลก็ยังทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยเมตตา ดิฉันเชื่อว่าอาชีพนี้ไม่ได้มีคุณค่า เพราะความรู้ทางการแพทย์เพียงเท่านั้น แต่เพราะหัวใจของผู้ให้ที่พยาบาลทุกๆคนนั้นมีอยู่ในตัว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้พยาบาลเป็นหัวใจหลักของทีมดูแลสุขภาพอย่างแท้จริง สำหรับดิฉันแล้ว การเข้าคณะพยาบาลศาสตร์ถือเป็นเพียงก้าวแรกของบันไดแห่งความฝัน และขั้นสูงสุดของบันไดนั้นก็คือ วันที่ดิฉันสามารถเป็นพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วย ด้วยทั้งความรู้ ความเข้าใจ และความเมตตา หากวันหนึ่งดิฉันได้ทำหน้าที่พยาบาลที่ดีต่อผู้ป่วยได้จริง นั่นจึงเป็นความสำเร็จสูงสุดของชีวิตดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ